ยังมาจะมาต่อใช่ฮะมันตื่นอนนนมันตนนมากินเกันลินาอมาี่อืสบายดีหรอวะสบายดีกล้องเนีหนมมืออ่ะสบายดีนี่กุมาหนมมือน้ำเลยสบายดีทำผู้สมสิได้ดีทำผู้ชมบ่ ไปใช่ไหมหนจะไปหาหายังหาเห็ดบ่ไปหาค้ายะกัเห็ดนะาเห็ดได้บ่เห็ดน่ะฮะไปหาเาไปหารหาอะเจ้าคือบุกใอาเราไหาบ่ไปหาเก็บหอยบ่จรงไหนมีบ่มีบ่ไปบ่จรงไหไปไปไปหน้าก็ได้ชหุ่นไปไปบ่ ยหนึ่งแไมเล่นไทย,ย,ยไทยยัไทย,ไทยอยูนอนอ่ยนึ่านนเอมาหลินเตียงท่านเอ็ม,อน,น,อมนันผานออมมาหนบักขับรถขีไปผ้ามาขี่บ้ามาจะนาไหากเก็บก <c oughs> ูยานได้จูงยางเมื่อน <c> ง <oughs> ที่แล้วมันจะซาหนงมันบบาไวสำนุดที่เพิ่มเ่อมันหนักฮะเออ